เอาของข้าคืนมา
อย่านะ
เอา
ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้อง Layla ด้วยนะคะ ก็อีกมือ แต่เราต้องแวะไปหาเพื่อน ตังก็ไม่มี งั้นแวะไปหาเพื่อนกันเลยกัน ลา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  ลาลา อุ้ยมันขึ้นมาเยอะจัง เฮ้ยอะไรอ่ะ ป๊อบอิทเหรอ Oh no! อยากได้อีกจัง เพื่อนเรามี5 คน เฮ้ยเจ๊อีกแล้ว ปึ๊บ เจ็บแล้ว อยากเล่นเฮ้ยมีอีกเดี๋ยวเราเล่นดูสิว้าว เห็นไปเลย มาดอยเฮ้ยสีฟ้าก็มี แต่เราดูสิโอ้โห มันพออีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมดูสิคะมันดังเปาะแปะเปาะแปะด้วย นี่ก็ต้องใช้สี น่าสนุกจังเลยเอาไปให้เพื่อนดีกว่า แต่เราอยากเล่นมั่งอ่ะ เฮ้ยสีส้มของเราหรือเปล่า ไม่มีใคร ก่อนแล้วกันแหละ เพื่อนเรา ไม่หาว่าเพื่อนเราจะนอนหรือเปล่า งั้น เรา ไปเราดีกว่า ลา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  เฮ้ย เอาอีกไว้ตรงนี้ กลับบ้านไปเล่นที่บ้านกันเถอะ ไป ที่บ้านไปที่บ้าน ว้า
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะไม่นั่นมันเสียงฟ้าร้องหรือเปล่านี่มันละครหรือเปล่า เฮ้ย แต่ว่าง่วงแล้วอ่ะ นอนกับป้าอุ่นกัน
เอาของข้าคืนมา
อย่านะ
เอาของข้าคืนมา
อย่านะ เมื่อกี้ลูกฝันไปเหรอเนี่ย ตกใจหมดเลย อุ้ยเรากดจังเลยเราเอาป๊อบอิทไปคืนที่เดิมดีกว่าเดี๋ยวเจ้าของมันน่าจะเป็นปีศาจแน่ๆเลย ไปกันเถอะ โรงเรียนก็ต้องแอบไปขโมยของใครได้เลยเฮ้ยแต่ว่าไหนๆก็เอามาแล้วอะขอเล่นแป๊บนึงก่อนแล้วกัน สามนะ สี่ เจ็ด อุ้ยอันนี้อีกอันเหรอว้าวเจ๋งไป เจ๋งไปเลย เอาไปคืนปีศาจร้ายดีกว่า รอดไปสักงั้น ฝันร้ายจริงๆเลยเรานี่ ชอบฝันน่ะ
ลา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 
เจ้าของมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แน่เลยเราเอา มาวางไว้แถวนี้แล้วกัน อึ๊บจนกว่าเจ้าของมันจะเจอ อึ๊บแล้วก็ อึ๊บแล้วก็ เฮ้ยขอเล่นดูแป๊บนึงนะเจ้าปีศาจร้าย ทำไมถึงเจ้าปีศาจร้ายมันต้องมีป๊อบอิทด้วยล่ะ เราคิดดูก่อนนะ มัน น่าจะซื้อมาให้ลูกน้อง พอลูกน้องมันหายไปแล้ว เฮ้ยมันน่าจะโดนปีศาจหมูทำแน่ๆเลยแสดงว่าอันนี้ก็เป็นของปีศาจหมู รีบไปดีกว่าไม่น่ากลัว ตรงนี้ก็จิ้มตรงนี้นะคะพี่เคน